ครับ เราก็ออกมาจากวัดแล้วนะครับ ของวัดจีน เราก็มาอยู่ที่ ไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์นะครับ อันนี้รถจราจรที่เข้ามาแสวงบุญมาเที่ยวเนี้ย เป็น tourist อันนี้เราก็ มาแบบไม่ง้อทัวร์นะครับ <laughs> โอเค เรามาได้ไม่ยาก เหนื่อยหน่อยนะฮะถ้าเรามาแพ็กเกจเนี่ยต้องมาแบบเย็นๆสบายๆ ไม่รีบร้อนนะฮะการท่องเที่ยวนี่รีบร้อนไม่ไหวครับเหนื่อย เหนื่อยกับทำงานอีกครับ ไชน่า ไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์นี่ไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่เราไม่ค่อยอยากจะเที่ยวห้างเท่าไหร่เพราะเราก็อยู่กับห้าง เราเดินออกทางนี้ดีกว่า ไปเที่ยวด้วยกัน เดินไปเรื่อยๆนะครับอย่าเบื่อนะครับ อันนี้ก็ ไชน่าทาวน์ ก็อาแปะ คนเฒ่าคนแก่นี่ฮะ ก็มาเล่น ใช้ความคิดกันอย่างรุนแรง นะครับ ความสุขของคน มีอายุนะครับก็มานั่งเกษียณไม่ทำงาน ลูกหลานก็ ให้มาพักผ่อนอย่างนี้ ก็มีความสุขไปอีกแบบ เราเดินกันต่อไป อันนี้ก็ย่านช้อปปิ้งนะครับ เป็นสมัยก่อนนี้ก็ดังนะ เขาเรียกอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ขออภัยด้วยนะ เขาเรียก สนามบินเก่าหรือเปล่า คงไม่ใช่นะ มันหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ เที่ยวตั้งแต่ สิบยี่สิบปีก่อนมันยัง ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่สมัยนี้นะฮะ ช่วงนั้นของก็ยังไม่แพงค่าของเงินริงกิตกับสิงคโปร์เนี่ยใกล้เคียงกันเลยฮะแต่เดี๋ยวนี้สิงคโปร์ทิ้งห่างไปเลย ปัจจุบันนี้นะวันนี้ ยี่สิบสี่บาท สี่สิบหกสตางค์ ถ้าได้มาจากหาดใหญ่แพงนะฮะ ยี่สิบสี่บาทหกสิบสี่ ที่นี่เห็นเขียนไว้เลทนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสองกรกฎาคม ปีสิบแปด ค่าของเงิน ดอลลาร์สิงคโปร์ยี่ ยี่สิบสี่บาทสิบสองสตางค์ ที่ไชน่าทาวน์นะฮะที่เขาแลกอัตราแลกเปลี่ยนกัน ที่ขายนะครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุเรียนบ้านเขา เขาชอบกินแฉะๆเป็นทุเรียนพื้นบ้านลูกเล็กๆนี่ฮะ หนึ่งเออ หนึ่งลูกห้า ห้าเหรียญห้าลูกยี่สิบเหรียญ อ่าร้อนร้อน โอ้ดูรถคันนี้สิครับ <laughs> โอ้สวย โอ้แดดแดดแรงมากครับ จริงๆแล้ว ที่ไชน่าทาวน์เนี่ยนะครับผมว่า ศูนย์อาหารเนี่ยคุณมาตอนเย็นๆจะสนุกกว่านี้นะครับ กินจน พุงกลางเลยแหละครับ วันนี้เราก็เดินมา ที่เดิม โอเคครับ นี่คือย่านไชน่าทาวน์ เอากันแบบ แค่นี้ก่อนนะครับ เราจะเดินทางไปเที่ยวย่านอีกย่านหนึ่งคือ แหล่ง ช้อปปิ้ง ที่คนไทยมาแล้ว ไม่พลาดนะทุกคนต้องมาแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะบ้านเราก็มีเยอะแล้วก็คือ อะไรเขาเรียกอะไรลืมไปแล้ว <laughs> นานๆมาทีนี่ลืมอยู่เรื่อยเลย ออชาร์ดโรด <laughs> โอ้ กว่าจะนึกขึ้นได้อายุ การเที่ยวนี่ ตอนนี้เที่ยว ได้ก็เที่ยวเที่ยวนะ เราจะไป ย่านออชาร์ดโรดกัน ครับสำหรับทริป ไชน่าทาวน์ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ